สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เข้าสวนกันตอนสามทุ่ม นี่ เดี๋ยวจะมาดึงหญ้าออกแถวๆนี้นี่ เนาะ ฟักทองเริ่มสวยแล้วนี่ แถวนี้แหละเพื่อนๆ อากาศมันร้อน มันก็ตาย นะคะ สามทุ่มยี่สิบแล้วเพื่อนๆ อันนี้พวกนี้เอ่อดอกเอ่อคำมันสัญญายายเอาแค่มาเลี้ยงไว้นะคะ แต่ดูสวยกว่าข้างหน้าอีก ข้างหน้ามีแต่หัวใหญ่ๆปลูกไว้ ดินมันไม่ดีไม่ได้รดน้ำเนาะ อันนี้หัวเล็กๆดู มันจะสวยกว่าทางโน้นอีก นี่ยายถอนไว้แถวๆนี้แหละ ไม่ต้องเอาไปทิ้ง เพราะว่าอากาศมันร้อนเดี๋ยวมันก็ตาย ไปทีนี้ยายจะไปทำตรงถั่วนู่น แล้วค่อยรดน้ำสามทุ่มยี่สิบแล้วเพื่อนๆ แตงกวายายออกดอกเพียบเลย โตวันโตคืนอากาศมันร้อน จะเก็บได้กินจะได้กินแล้วนน สุกินีเนี่ยจะกินแกงเลียงอีกวันนั้นกินแกงเลียงโอ้ยเพื่อนๆอร่อย ติดใจ อร่อยมากเลย โหระพาไอ้แมงลักใหญ่จะโตทันไหมเนี่ย แต่ยายมีแมงลักอยู่วันนั้นที่เก็บไปยายไม่แช่แข็งเนี่ยรออีกสองวันอันนี้โตเก็บไปแกงเลียงอีก แช่แมงลักไว้ในตู้เย็นอยู่ไม่ลงแช่แข็งเนาะนี่เพียบนะเนี่ยหอมเดี๋ยวก็ถอนออกแล้วมันคือมันไม่โตแล้วแหละตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงที่มันไอ้นั่นแล้วตรงที่ปลูกครั้งแรกไอ้นี้ดูก่อนแต่ว่าได้ยายจะปลูกสตรอเบอรี่ร่องหนึ่งนี่เอามาลงดินเลยดีกว่าไม่ใส่กระถางแล้วร่องนี้นี่ยาวไปถึงนู่นเลยนู่นเนาะร่องหนึ่งเอามาลงดินเลยไหนๆก็จะถอนหอมออกแล้วร่องเดียวก็พอแล้วมั้งปีนี้ยาวไปนู่นเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะขุดตรงนั้นออกปลูกกระเทียมนี่เราจะทำความสะอาดแถวนี้ก่อนเฮ้ยเป็นยังไงนี่เฮ้ยเริ่มมาแล้วนี่เริ่มมาแล้วเริ่มออกยอดมาแล้ว อันอื่นเขาออกดอกแล้ว อันอื่นเขาออกดอกแล้วนางงามนี่นางงามยังเฉยๆอยู่แล้วเขาถอนหญ้าก่อนเด้อเนี่ยอากาศขนาดเวลาเนี่ยกำลังดีเลยไม่ร้อนเนาะอุ้ยขึ้นช่ายใหญ่ เนี่ยค้างปีเอาเมล็ดมันไว้ ทนุถนอมก่อน นี่แหละ ปลูกผักไทยต้องทนุถนอม ปลูกผักเยอรมัน ปลูกผักเมืองนอกง่ายๆ ปลูกผักไทยนี่ต้องโอ้โห ทนุถนอมอย่างดีเลย ใส่ถุงมือก็ไม่ถนัดเพื่อนๆยายถอนไปตรง ตัวไทยนี่แหละ ถั่วฝรั่งไม่ ดึงดึงก็พอ ตัวไทย เอาใจเขาหน่อย <laughs> ถั่วฝรั่งดึงดึงเอาแต่ไอ้นั่นออกไม่เอารากออก ถั่วไทยเอาใจเขาหน่อย เพื่อถ้าเขาจะมีลูกให้เรากิน เห็นไหมนี่ อันนี้ไปโดนไปแล้วนี่ ไปโดนไปแล้ว ถอนก็ทิ้งไว้แถวๆนี้แหละ อากาศมันร้อน มาเด้อช่วยยายทำงานทำงานหน่อย อันเดียวอันไหนมันไม่สมบูรณ์ยายจะถอนทิ้ง เพราะว่ามัน แน่นกันเกิน นี่แถวถั่วฝรั่งดึงเอาอย่างเดียว สามทุ่มสี่สิบแล้วเพื่อนๆ นี่ ยายดึงดึงเก็บไว้ในนี้แหละ เนาะ สามทุ่มสี่สิบนะคะ พอพอพอมาเย็นๆอย่างนี้ดูแบบ ทุกอย่างมันเขียวขจีดีเนาะ แต่ตอนกลางวันมาดูแบบว่ามันโอ้โห มันแห้งแล้งเนาะ แต่พอมากลางคืนโอ้โห เดี๋ยวค่อยมารดพรุ่งนี้เช้า ว่าไม่รดก็ขอหน่อย ขอหน่อย ค่ะเพื่อนๆเมื่อวานยายถอนหญ้าออก นี่ดู แป๊บเดียวเอง ด้านโน้นมันขึ้นมาแล้วแขนงมันนี่ วันนี้มาต่อ วันนี้มาต่อ เมื่อวานมืดก่อน นี่มา ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ ยายจะมา ถอนถั่วลันเตาออก เพื่อที่จะเอาที่ไปปลูก เอ่อ ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายที่กินใบได้นะคะ ไอ้กินกินก้านกินก้าน เนี่ยนี่ขึ้นช่ายไทยเราเอามาเอาไว้เอาเมล็ด ถั่วลันเตาจะเอาดึงออกแล้วก็ อันไหนที่ว่ามันไอ้นั่นก็จะเอาทำเมล็ดอันไหนที่มันแก่แล้วอันไหนที่มันไม่แก่ก็เดี๋ยวจะปอกเอาเมล็ดมันไปต้มกิน เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอรดน้ำก่อนไม่ไหว ขุดไม่ได้ ขนาดไอ้เสานี่ยายจะถอนดึงขึ้นยังดึงไม่ได้เลย มันแข็งเพื่อนๆยายก็ว่ายายรดน้ำทุกวันนะนะ แต่ว่ารดมันไม่ถึงมันไม่ได้ลึกเนาะ จริงๆถ้ามีที่ยายก็จะปลูกอีกเอ่อถั่วลันเตา มันไม่สวยหรอกปลูกตอนนี้แต่ว่าปลูกไว้กินยอดกินอะไรมันก็ได้ลองปลูกดูเนาะแต่ว่าไม่มีที่ นี่ต่อไปก็เดี๋ยวจะถอนลองถอนมันฝรั่งดู เพราะว่ามันฝรั่ง มันฝรั่งหมดแล้วที่ซื้อมาเนาะ ที่นี่ก็ไม่ซื้อแล้วก็จะถอนของเรา จะลองถอนโอ้ย มาตรงนี้ก็ <laughs> มาตรงนี้ก็ เห็นราสเบอร์รี่ โอ้ยไก่มาแถวโอ้ยนี่ หัวเล็กๆไม่ได้น้ำ ไม่มีน้ำ ตอนนี้ก็เอาไปกินทั้ง โอ้ยทำขาดแล้วยาย ตอนนี้ก็คือเอาไปกินทั้งทั้งทั้ง ทั้งเปลือกอะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยถอนเดี๋ยวค่อยถอน ทำอะไรอยู่แถวนี้เข้าบ้านไป กินเชอรี่ อย่าเข้าสวนผักใหญ่นะ นี่เนาะเดี๋ยวจะมาเด็ดอันนี้เดี๋ยวขอไปตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อน มานั่งเด็ดอันนี้ เดี๋ยวนี้จะรดน้ำทิ้งไว้ก่อน โอ้โหเมื่อวานไม่ได้เก็บมันไม่ได้ตัดวันเดียวนี่ <laughs> ตัดดีไหมอะเนี่ย เฮ้ยว่าจะไม่ตัดก็ คนสั่งไว้บอก เอามาให้อีกรอบหนึ่งเด้อว่าเงี้ย <laughs> ให้ยายไปตัดให้ยายเอาไปให้เขาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ยายก็จะไม่ตัดละ ไม่อยากกินก็ค่อยมา เล็มๆเอา นี่นะใครที่ถามหาต้นหน่อไม้ฝรั่งจะปล่อยให้มันเป็นต้นแล้วนะ เออ นี่ก็จะปล่อยไว้ แต่เวลาถ้าเกิดอยากกินก็มาตัดเอา นิดๆหน่อยๆแค่พอกิน นี่เห็นไหมนี่เป็นต้นแล้วนี่ นี่นะคะ นี่ก็ขึ้นมาเพียบนี่ อืม โอ้นนอีกอันหนึ่งหลงอยู่เดี๋ยวไปตัดก่อน หลงอยู่ได้ไงเนี่ย อันนี้ไปตัดพรุ่งนี้ เดี๋ยวเก็บใบผักไปให้ไก่ก่อน ไปเก็บไข่ ดูวัวเพื่อนๆ โอ้โห เข้ามาทักทายสวัสดี เอฟ ซี เร็ววัว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนโอ้นู่นตัวหนึ่งอยู่นู่นสีขาวนู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยากเข้ากล้องเหรอ ฮะ อยากเข้ากล้องสวัสดีพูดไทยรู้เรื่องปะ ฮะพูดไทยสิ อยากเลี้ยงอยู่แต่ว่าโอ้โหเพื่อนๆมันต้องใช้เวลาเนาะวัวเพราะว่าหน้าหนาวเราไม่ได้อยู่นี่ ถ้าหน้าหนาวอยู่นี่ก็สนใจอยู่นะ วัวแพงนะ ตัวหนึ่งเนาะ หญ้ามันเยอะบ้านใหญ่เนาะ อู้แต่ว่าบ้านใหญ่มีแค่นี้เลี้ยงได้ตัวเดียวแค่นั้นแหละวัว เลี้ยงเยอะไม่พอกินไม่พอหญ้าให้กิน เห็นไหมเออ เนี่ยถ้าเลี้ยงแกะสามตัวถ้าแรงๆอย่างนี้ก็ไม่พอ อะพูดไทยรู้เรื่องเหรอว้าฟังรู้เรื่องนี่นะ เอ้ยโบนุ่นเจนอยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปลักไข่โบนุ่นเจนกัน ดูดิฟังไทยรู้เรื่องวัวตัวนี้ เออ ดีจังเลย เนาะ <laughs> ลักไข่มืดแล้วนี่ สองทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวเรียกโบนุ่นเจนเข้าคอกก่อน จะได้ทำงานสบายๆ ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะ <laughs> ไปเคลียร์ผัก กู กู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  นี่นะคะกู กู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 เร็ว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  กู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 นี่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 เข้าบ้านเร็วมืดแล้ว มาเร็วกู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  ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน นี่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 ไม่เอาใครไม่ให้เข้าบ้านนู่น ใครไม่ให้ใครไม่ให้ มา ทีนี้ก็มานั่งเลือกกัน <laughs> นั่งเลือกนะคะ อันแก่ๆหน่อยก็เก็บไว้ทำพันธุ์ อันอ่อนๆหน่อยก็เอาไว้ ไป ปอกกินเมล็ด เพื่อนๆยายจะไปแบ่งเอาไว้ทำพันธุ์มั่งไปกินมั่ง เนาะนี่วิ่งรดน้ำผักด้วยนะเนี่ย <laughs> รดกับรดเอ่อกับมือไม่ได้ให้ใช้สปริงเกอร์เพราะว่าเดี๋ยว ตัวทากมันจะมากิน สปริงเกอร์ต้องรดกลางวันเนาะ นี่ดูดิเอาไม่หมด ยายจะรดผักต่อ ไปเพื่อนๆสามทุ่มยี่สิบแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำกินข้าวกัน เนาะ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวงานไทยนะคะพรุ่งนี้ <laughs> ไป คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ